สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เพื่อไทยประกาศความร่วมมือภูมิใจไทย แต่กลายเป็นว่าสสเพื่อไทยออกอาการไปไม่ถูก ทั้งที่ระหว่างเลือกตั้งสู้กันแทบตาย แต่กลายมาเป็นจับมือตั้งรัฐบาลด้วยกัน เผยหนักถึงขั้นเสี่ยงสูญพันธุ์ ด้านอดิศรเพียงเกษทำใจเลยตามเลย นายชัยยาพรหมมา สส เขต 2 หนองบัวลำภู พรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่าการที่เพื่อไทยสร้างความร่วมมือกับภูมิใจไทย ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เลือกตั้ง แสดงออกในเรื่องนี้มีทั้งเข้าใจการทำงานของพรรคเพื่อไทย เพราะเป้าหมายคือการตั้งรัฐบาลเร่งแก้ปัญหาให้ประชาชน ขณะที่บางส่วนยังมีข้อสงสัย เพราะในการเลือกตั้งที่ผ่านมาทั้งสองพรรคแข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่กลายเป็นว่ากลับมาจับมือกันทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมา ที่น่าเป็นห่วงก็คือตัวแปรที่อาจทำให้มีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้า ที่จะต้องทำงานเหนื่อยมากกว่าเดิม เพราะในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ภาคอีสานเพื่อไทยเสียไปหลายพื้นที่ ทั้งนี้คำว่าร่วมมือกันระหว่างสองพรรคกลายเป็นที่มาของคำว่าเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ ซึ่งมีสสหลายคนที่กังวลในเรื่องความรู้สึกของประชาชนในภาคอีสาน นายอดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการต่อสู้ทางการเมืองของเพื่อไทยและภูมิใจไทยดุเดือด เนื่องจากสสเพื่อไทยย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย ทำให้ต้องมีความพยายามดึงคะแนนที่เสียไปกลับมา ซึ่งผลการเลือกตั้งสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยได้ที่นั่งกลับมา 7 ที่นั่ง ส่วน 2 เขตเป็นของภูมิใจไทย ที่ชาวบ้านบอกว่าผิดหวังกับท่าที เพราะเราประกาศไปถึงไล่หนูตีงูเห่า เรื่องดังกล่าวเป็นนโยบายการหาเสียงก็ต้องสู้กันเต็มที่กับทุกเขตเลือกตั้ง เข้าใจความรู้สึก แต่เมื่อจบแล้วก็ถือว่าสิ้นสุด นายอดิศรระบุ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ